สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ แล้วก็กับสวัสดีคุณลูกค้า V88 ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับจินนี่นะคะ ฝ่ายขายของ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะจ๊ะ วันนี้นะคะจินนี่จะมาแนะนำนะคะ เป็นรถกระบะตอนเดียว โตโยต้า วีโก้ แชมป์คันนี้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้านะ คันนี้นะจ๊ะจะเป็นโฉมปี 2014 นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว J ไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้านะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ สามารถนำไปใช้งานวิ่งงานหารายได้เพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้า ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กันชนหน้านะคะ ของรุ่นนี้นะ เรายังจะไม่ได้ตัดไม่ได้ ติดไฟตัดหมอกมาให้นะคะ คุณลูกค้านะ แต่ว่ารุ่นนี้สามารถนำไปติด เพิ่มทีหลังได้นะจ๊ะ โฉม กระโปรงนะคะ จะเป็น เครื่อง VN นะคะ จะมีจมูกให้หายใจระบายความร้อนแบบนี้นะจ๊ะคุณลูกค้านะคันนี้เป็นเครื่อง VN นะคะ ล้อจะเป็นล้อกระทะนะคะ เป็นล้อกระทะนะ ยางใหม่นะจ๊ะคุณลูกค้า นี่คันนี้เป็นเครื่อง VN Turbo นะจ๊ะ คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ที่กำลังมองหารถนะคะ ไว้ใช้งานนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ 0805624916 นะคะ ทางโชว์รูมของเราเปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดนะจ๊ะ เราเปิดให้บริการกันตั้งแต่เวลา 8:30 น.นะคะ ถึง 18 น.นะคะ ของทุกๆวันเลยนะคะ มาช้ามาเลทหรือว่าจะมาดูรถหลังเลิกงานนะคะ ก็สามารถโทรมา confirm เวลาได้เลยนะคะ ที่ 0805624916 นะคะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้ในเรื่องของแม็กไลเนอร์นะคะกระบะแม็กไลเนอร์นะคะ อันนี้ใหม่แกะเลยนะจ๊ะนี่ สติกเกอร์ยังอยู่นะจ๊ะคุณลูกค้านะ ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้ไปนะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะคุณลูกค้านะ คุณลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนนะคะ มีประวัติเครดิตนะคันนี้ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ คุณลูกค้านะผ่อนสบายๆกันเลยนะคะ เดือนละ 6,000 เท่านั้นนะจ๊ะคุณลูกค้า สำหรับ ผู้รับเหมานะคะ หรือว่าเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะจ๊ะต้องการหารถไปบรรทุกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยาฆ่าแมลงนะคะ ขอแนะนำเป็น โตโยต้า วีโก้ คันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ แรงม้าสูงนะคะ เราจะมีในส่วนของถุงลมนิรภัยนะคะคันนี้นะมีแอร์แบ็กคู่เลยนะจ๊ะคุณลูกค้า วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ปกตินะคะ คันนี้สามารถเชื่อมต่อ USB นะคะ เชื่อมต่อ เต้นได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้า แอร์เย็นนะคะ แผงการทำงานของแอร์ยังใช้งานได้ปกตินะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คุณลูกค้านะ ตัวนี้เป็นโฉมเจไฟฟ้านะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ คุณลูกค้า เราแถมตัวหุ้มนะคะ หุ้มเบาะหนังให้หนึ่งที่นั่งสำหรับคนขับนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นเจไฟฟ้านะคะ มีตัวเซ็นทรัลล็อกนะคะ รุ่นนี้นะ รถทุกคันของ V88 นะคะ เรามีช่างผู้มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีนะคะ ตรวจเช็คคุณภาพรถทุกคันนะคะ ก่อนนำมาขายนะจ๊ะคุณลูกค้านะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะจ๊ะว่า ก่อนรับรถนะคะ เราจะตรวจเช็คให้ท่านอีกรอบนึง แล้วก็รับรถไปแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะมาพะวงการเปลี่ยนอะไหล่หรือว่าการซ่อมนะคะ เพราะว่ารถกระบะของเราขึ้นชื่อในเรื่องกระบะเกรด A นะคะ คุณภาพของรถมือสองคุณภาพเกรด A สภาพรถก็คือน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะจ๊ะ เรายืนหนึ่งมาเกือบ มากกว่า 20 ปีแล้วนะคะ คุณลูกค้านะ น่าจะประมาณ 25 ปีได้แล้วนะคะ เรามีด้วยกันทั้งหมด 3 สาขานะจ๊ะ จะอยู่ที่สาขาแรกก็จะมีบางพลีนะคะ สาขา 2 จะอยู่บางเลนนะจ๊ะ และสาขาที่ 3 ก็ที่ลาดบัวหลวงนี่แหละจ้า รถทุกคันของเรารับประกันหลังการขายนะคะ ซื้อสดนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนกันเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ หากให้ข้อมูลที่ขาดตกบกพร่องต้องขออภัยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ